สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มา สิบแปด บอกเช่นเคยนะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เขาคิดจินตนาการกับเราอย่างไร เอาแค่จินตนาการตามหน้าไพ่หกใบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ ผู้ที่ หมายถึงครูนะคะ น้อมรับนะคะ ผู้ที่น้อมรับซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ในเรื่องของเวลาที่ครูเนี่ยได้มีคำแนะนำอะไรดีๆ หรือว่าคำพูดอะไรที่สะกิดใจให้ตื่นรู้ หรือว่าแม้กระทั่งคำสอนที่ดีให้ให้ออกไปนะคะ เราจะไม่แบ่งว่าคนที่มาฟังอายุเท่าไหร่ นะคะ แล้วครูก็จะไม่สนใจว่าครูอายุเท่าไหร่เช่นกัน แต่เราจะสนใจที่ว่าผู้รับสารนั้นน่ะ มีความคิดความรู้สึก นะคะ ต่อคลิปนี้อย่างไรนะคะ มันไม่เกี่ยวกับอายุเนาะ มันเกี่ยวที่ว่าเรา ตื่นรู้คิดได้คิดเป็นอะไรยังไงแบบไหนเมื่อไหร่เท่านั้นนะคะ อยากที่จะเป็นกระบอกอยากเป็น บุคคลที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการอ่านไพ่ได้ด้วยนะ เพราะว่าการอ่านไพ่ของครูถ้าหากเปิดไพ่ส่วนตัวจะรู้ว่านี่ไม่ใช่การดูดวง มันจะออกแนวเปิดไพ่เองค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยังไม่มีการโทรนะ ยังไม่มีการโทรนะคะ ยังเป็นแบบว่าการเปิดแบบออนไลน์แบบ ข้อความนะคะ ถ้าสมมติว่าเจอกันตัวเป็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากเจอหน้าไปเจอที่เพจ Facebook กันดีกว่า หรือว่าแอด Facebook ส่วนตัวได้ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ติดอะไรนะคะ ใครอยากแอดก็แอดไป ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็ชื่อช่องคล้ายๆชื่อช่องนี้เลย Jinni Tarot เข้าไปได้เลยนะคะ ไปติดตามไว้ได้เลย แล้วก็อย่างน้อยถ้าหากเราได้ติดต่อคุยกันได้เจอหน้ากันจริงๆด้วย หมายถึงเจอผ่านออนไลน์ได้อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบใช้ account ปลอมแล้วมาอยากเปิดไพ่แล้วมาดูเนี่ย บางทีมันหงุดหงิดนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพลังงานใครมันแกว่งได้นะคะ จิตไม่นิ่งเนี่ยก็ก็ฟุ้งซ่านได้นะคะ หมายถึงคนอ่านไพ่ด้วย ด้วยความที่ คนรอบตัวที่เปิดไพ่ส่วนตัวตัวเป็นๆนะ มันไม่เชิงว่าดูดวงค่ะ มันเป็นเชิง confirm affirmation confirm นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ เป็นการเปิดไพ่ด้วยตนเอง เพราะว่าครูไม่ได้มี ไม่ได้เป็นคนแตะไพ่นะ หมายถึงกรีดไพ่ให้ทำเองเลยนะคะ หมายถึงเป็นคนกรีดไพ่แล้วก็ให้คนนั้นหยิบไพ่ตั้งคำถามเองแล้วหยิบไพ่แบบแน่วแน่เอง อันนี้คืออ่าอยากให้เข้าใจตรงนี้เนาะบางคนอาจอ่ะโอเคคนไทยเนาะดูดวงดูดวงอ่ะโอเคเข้าใจเรียกแม่หมออย่างเงี้ยนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่แม่หมอเพราะว่าไม่ได้มีแบบ เรียกว่าอะไรไม่ได้มีองค์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแค่นักอ่านไพ่จริงๆค่ะ นักอ่านไพ่ ด้านแบบว่าเสริมจิตวิทยาเข้ามา ไม่ได้แบบว่า จะว่ายังไง <laughs> เนาะเออ มันมันไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่าอันนี้ขอนอกเรื่องนะ คนที่สนใจชอบในเรื่องของศาสตร์นี้นะคะ ถ้าถ้าใช่อ่ะคุณก็ไปเลย ถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณที่จะ มาทำเพื่อ เพื่อหาเงินแสวงการหาเงินนะคะ อย่างเดียวนะ บอกเลยว่าคุณจะไปไม่ได้ เพราะอะไร เดี๋ยวจะจะเล่าประสบการณ์เล็กน้อยตรงนี้ให้ฟัง คนที่อยากอ่านไพ่ คุณต้องมีจิตที่อยากอ่านจริงๆ และเพื่ออะไร จุดประสงค์อะไรกับใคร ใครได้อะไรจากเรา จากสารที่เราส่งไปนะคะ เคยเจอ นะ ไม่ ไม่ ไม่ขอเอ่ยอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เคยเจอสองบุคคลนะคะ ที่ ที่รู้ๆอยู่เนาะ คือ ก็ ก็เปิดตัวเป็นนักอ่านไพ่แบบจริงจังนี่แหละ แต่ว่าส่วนตัวไม่เปิดเผยตัวเองจนเข้ามาปีที่สามที่สี่ที่เกี่ยวกับออนไลน์ YouTube นะ ถึงจะกล้าเปิดตัวเพราะว่าไม่ชอบที่ใครมารู้ว่าเราเนี่ยเปิดไพ่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบผู้คนจะมองว่างมงายใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคนที่แบบว่า แสวงหาไปเรียนเพื่ออะไร เพื่อชอบนี่แหละ ชอบแต่ว่า เรียนได้แป๊บเดียวอะ แสวงหาผลกำไรจากผู้คนละ เปิดตำหนักดูเลย หรือว่าแม้กระทั่งเปิด เปิดไพ่ดูเลย สรุปก็ไปไม่ได้ เพราะอะไร คือมันคนอ่านไพ่หรือว่าแม้กระทั่งใครก็ตาม ต่อให้คุณไม่มีตาที่สามคุณก็ดูกันออก นะคะ เพราะว่าครูจะอ่านไพ่ด้วยใช้จิตวิทยาด้วย ร่วมด้วยนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้อะไรได้นะคะ บางทีเนี่ย ลงคอร์สนะ ลงคอร์สที่แบบ อ่ะ จ่ายไปพอไปเรียน เราไม่เข้าใจเราเอง มันอยู่ที่ว่าเราเรียนยังไง เทคนิคของเราคือครูก็จะมีเทคนิคของครูอะไรแบบนี้เนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบอ่านไพ่อะ ให้มัน เราจะรู้เลยว่ากี่ปีกี่ปีที่อยู่กับเราตั้งแต่เด็กจนโต หรือแม้กระทั่งแบบเราเริ่มต้นเนี่ย เราจะรู้เองว่า มาถูกทางไหม ถ้ามาถูกทางแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการอ่านไพ่ มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องการดูดวงนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าโหราศาสตร์ แต่ละคนมีศาสตร์มีด้านที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นอ่ะ ครูอาจจะไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแม่หมอ แต่จะบอกว่าเป็นนักอ่านไพ่ นะคะ จริงๆ มันไม่เกี่ยวว่าจะดูบ่อยดูมากดูอะไรแล้วตอนนี้คือมันเกี่ยวที่ว่าจิตเรานิ่งแค่ไหน นะคะ อ่ะ อันนี้เหมือนเป็นการบอกเล่าเป็นการ อ่า บอกวิทยาทานไปในตัวแล้วกันนะคะ ไม่ ไม่ได้มาอวดภูมิหรือว่า อะไร แต่อยากให้เข้าใจมากขึ้น อยากให้เข้าใจมากๆเลยว่าการอ่านไพ่คือนักอ่านไพ่ได้นะคะ โอเค เรื่องอะไรนะ สิบแปดบวกนะคะ การจินตนาการของเขาถึงคุณเนาะ เนี่ยเกริ่นซะเยอะเลย ของก็ไม่ได้ขายนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ทั้งร้านบอกไว้เลยนะ ทั้งกันแดดนะคะ กันแดดที่เป็นกันแดดคอลลาเจนจากพืชนะ ไม่ใช่จากสัตว์นะคะ บอกไว้เลย และเป็น light matte lipstick ที่เป็นสีออร์แกนิกสายธรรมชาตินะคะ สายบำรุง แพ้สารอะไรมาเก่าก่อน สามารถใช้ได้พร้อมบำรุงไปแล้วนะคะ โอเค สองถ้วย ติดต่อได้นะคะ Venus Cosmetics Thailand ค่ะ หกถ้วย ในเหรียญ หนึ่งถ้วย อันนี้อะไร Justice แล้วก็ในถ้วย อีว บอกไว้เลยว่า คนเนี้ยเขาจินตนาการเนี่ยไปไวมากนะ สมองเขาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย คืออะไร ไพ่ม้าเกิดขึ้น อยู่ไกลกันมากค่ะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นได้หมดเลยนะ อยู่ที่ไหนก็ได้ที่มันมีระยะทางมากๆค่ะ คนแดนไกลนะ ก็สมแล้วนะ ที่มันมียานพาหนะ ไพ่สำรับไหนที่ขึ้นอะไรเนี่ย ครูก็จะอ่านตามสไตล์ของครูนะคะ ก็อิงความเป็นจริงด้วย แต่ครูเป็นคนที่ชอบนอกกรอบนะคะ เป็นคนที่นอกกรอบ เพราะว่ามนุษย์ไม่มีการสิ้นสุดค่ะ ความคิดมนุษย์ไม่มีสิ้นสุด กรอบมี เจ็ดสิบแปด ใบ ถ้าคุณอยู่ในกรอบอ่ะ มันก็คือแค่อ่านไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค เริ่มค่ะ อยู่ไกลเนาะ แน่นอนเขาจินตนาการอย่างไร เขาจินตนาการว่า <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเซ็กซี่หรืออะไรยังไงก็ตามถ่ายรูปส่งให้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ masturbate เหรอ ใช่ปะ เออ อย่างนั้นกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คือแค่เห็นรูปบนโลกออนไลน์โซเชียล ก็จัดกับตัวเองได้นะคะ เป็นการจินตนาการเกี่ยวกับคุณหลากมิติหลากแบบ อื้อหือ แต่ละอย่าง มันไม่สามารถระบุได้ทั้งหมดว่าต้องทำท่าอย่างนั้นอย่างนี้ ที่แน่ๆคือเขาต้องเป็นฝ่ายคุม สังเกตไหมคะ เนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายทำทุกอย่างเลย ประเคนเล้าลม ต้องเป็นฝ่ายจู่โจม เป็นฝ่ายลุกคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ สิ่งที่เขาคิดจินตนาการ แม้กระทั่งเห็นรูป คือเขาต้องเป็นฝ่ายกระทำก่อน เขาจะ อ่า ให้คุณเป็นผู้ถูกกระทำ <laughs> นะคะ อะไรแบบนี้เนาะ อืม และพอเขาคิดแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ เขาจะพลิกกลับด้านมาว่า เธอก็ต้องทำแบบนี้กับฉัน เธอต้องทำ แล้วก็จะออกแนวแบบว่า มันไม่มีภาพของการใช้โซ่แส้ใช่ไหมคะ แต่ภาพก็คือล็อกแขนล็อกขาเราไว้ค่ะ อารมณ์แบบนั้นนะ เอาสิ ฉันจะล็อกไว้ ปิดปากอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ มันเป็นจินตนาการ พอเข้าจริงเนี่ย เขาไม่ทำแบบนั้นค่ะ มันเป็นจินตนาการนะ เขาจะชอบ ถ้าหากสมมติว่าวันนั้นคุณมีกลิ่นอายในจินตนาการนะ กลิ่นอายของฟรุตฟรุตตี้ หรือว่าออกแนวแบบหอมหวานละมุนออกเปรี้ยวซ่อนเปรี้ยว ไม่ใช่กลิ่นรักแร้นะคะ ซ่อนเปรี้ยวนะ อารมณ์แบบนั้นนะ อืม เขาจะชอบ เขาจะซอนไซ เอ๊ะ ซอนไซเป็นหนอนนะ <laughs> เขาจะซอนตาม ตาม ตามคอ เขาจะชอบเห็นไหมคะ มันจะมีผ้าแบบตามคอ คออาจจะสวยนะ คอคนของคนที่มาดูเนี่ย อาจจะชอบโชว์คอให้เขาเห็นหรือเปล่า หรือว่าแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยแต่งตัวทำผมนะ อ่า ทำผมเนี่ยคืออาจจะเปิดคอเห็นชัดหรือเปล่านะคะ เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเห็นตรงเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าขึ้นนะคะ ขึ้นเลยนะ อืม อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ คุณเนี่ย คุณก็แกล้ง innocent เนาะ คือเขาจะชอบมากเลย ถ้าหากจินตนาการ จินตนาการแล้วคุณเนี่ยแกล้ง innocent เขาจะชอบ ชอบมาก แบบว่า เอ่อ คุณอารมณ์เหมือนแบบว่าเข้ามาสิ แต่ แต่ไม่ใช่เรียกเขาอะ แต่เหมือน เหมือนเรียกเขาโดยที่ไม่มีคำว่าเข้ามาสิ เออ อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะจู่โจมแบบชัดเจน แล้วเขาก็เหมือนว่าให้เห็นเลยว่าฉันไปจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขายังเป็นฝ่ายกระทำฝ่ายรุกคุณ ฝ่ายป้อน ฝ่ายให้ เห็นไหมคะ ฝ่ายป้อน ฝ่ายเสนอ ฝ่ายอะไร อ่ะ เธอเอาท่านี้ไหม เธอพลิก อะ ตึ๊ดตึ๊ด อะ ปะปะกึกกัก อะไรอย่างเงี้ย จัดการเองหมดเลยค่ะ เอาอย่างงี้ให้คุณนอนเฉยๆดีไหม เออ เขาเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายแบบว่าเจ้ากิจการจัดการเองเลย ฉันทำให้ เขาชอบเป็นฝ่ายกระทำ เขาจะไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกกระทำนะคะ คนคนนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดู คนคนนี้เป็นชายทั้งแท่ง เป็นชายแบบพันเปอร์เซ็นต์ เกินเบอร์ค่ะ แล้วเขาจะภาคภูมิใจมากถ้าคุณชมเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณจะเอ่ยชื่อเขาอะไรแบบเนี้ย เออ เอ่ยชื่อฉันสิ เอ่ยชื่อฉันสิ อะไร เอ่ยอะไรก็ได้ที่มันเป็นคำที่เกี่ยวกับในเรื่องของบริบทนั้นๆ ก็คือการเล่นกายกรรมสองคนในผ้าร่ม ร่มผ้านะคะ อะไรแบบนั้นเนาะ อืม อืม เขามองถึง ถึงจุดสุดด้วยนะ จุดเขาเรียกว่าอะไร แบบสุดๆอะ คือเสร็จเลยอะ อืม เขามองถึงจุดนั้นด้วยนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณต้องชอบ <laughs> เขามีความมั่น มั่นมากนะคะ มอากอมากนะ มั่นมาก <laughs> มั่นมาก อืม ที่บอกว่าเขาจะชอบถ้าหากคุณทำตัว innocent ทำเหมือนแบบ เอาตรงนะ เอาแบบไม่ ไม่ไขสื่อ ไม่ ไม่ อันนี้โลกสวยนะ ก็คือแบบ แบบคลิปอย่างเงี้ย คลิป มันจะมีคลิปใช่ไหมคะ คลิปอะไรเงี้ย ถ้าออกแนวสาวญี่ปุ่น แล้วว่า อาโนเนะ คิคุ อะไรเงี้ย จะน่ารักน่ารักอะ เขาก็ชอบนะคะ หรือว่าทำตัวเหมือนเป็นเด็กกว่าเขานะคะ อะไรแบบนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา มาดูไพ่นางฟ้าว่า การที่เขาจินตนาการแบบนี้ ไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อมาถึงคุณประมาณไหนนะคะ ว่า เอ๊ะ ไว้ใจได้เปล่า หรือว่า เอ๊ะ มันยังไงนะคะ ห้าใบ เอ้ย ใช่ ห้าใบค่ะ Soulmate ออกมาแล้วนะคะ เขาคิดถึงว่าคุณเป็น soulmate ด้วย เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ยาก เขาไม่ค่อยติดต่อกับคุณ ใช่ แต่เขา <laughs> มีคนนี้มีคำว่าแต่เยอะเนาะ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ไม่ค่อยติดต่อได้แต่จินตนาการ เพราะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันยาก มีอุปสรรค แล้วก็ เป็นไปได้ไหม เออ กลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า แล้วก็หมกมุ่นในเรื่องของตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าบางครั้งคนนี้อาจจะ manifest กับคุณเกี่ยวกับเรื่องเพศ การ manifest ที่ดีกับการ manifest ที่เร็วแตกต่างกัน การ manifest ที่ดี การ manifest ที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นในทิศทางที่บวก แล้วก็ให้สิ่งนั้นเป็นผลบวกกับทั้งสองคนในสิ่งที่ manifest ไปให้มันเป็นจริง แต่การ manifest ที่เร็วนะคะ แต่เป็นผลเสียนะ ที่เร็วคือการ manifest ในเรื่องของเซ็กส์ นึกถึง คิดถึง และการ manifest นี้ไปจบ พอจบปุ๊บ สิ้นสุด นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะ หนึ่ง ไม่ติดต่อกันเลย อารมณ์เหมือนแบบว่าตอบแชทในใจคือจบอะ อารมณ์แบบนั้นค่ะ แล้วคิดว่าตอบไปแล้วทำไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ไม่ได้คุยกันนะคะ มันไม่ใช่อัตราตัวตน แต่เท่าที่ดูคือถ้าหากใช้การ manifest นี้อยู่ หรือเรียกว่าพยายาม manifest มากเกินไปให้เขาเห็นตัวตนของเรา หรือว่าพยายามที่จะนึกถึงเขามากเกินไปจน จนเหนื่อยอะ อืม ในเรื่องไหนเรื่องนึงที่มันเป็นการหมกมุ่น แต่ไม่ใช่เรื่องเซ็กส์ก็ได้นะ เป็นเรื่องที่แบบว่ามันดันทุลังที่จะให้เขาคิดถึงเรา เราคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่พลังงานมันไม่จูนกันนะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะเศร้าเสียใจ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกคิดต่างๆนานานะคะ มันก็จะจบไปตรงที่ว่าไม่คุยกัน ไม่ติดต่อกัน อะไรแบบนี้ แต่ถามว่ารักไหมชอบไหมก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังเหมือนเดิมปกติ เพียงแต่ว่าพยายาม พอ พอ พอไม่คุยกันไม่ติดต่อกันใช่ไหม ก็จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง โอเคไม่เป็นไร ฉันอยู่กับตัวเองได้ เพราะอะไร manifest ไปแล้วไง เขาไม่ติดต่อไม่เป็นไร อะไรแบบเนี้ย คือจะมีการ มันไม่ มันจะไม่เชิงคำว่าปลง แต่แบบว่า ไม่เป็นไร ก็ไม่ ก็ไม่คุยก็ได้ อะไรเงี้ย แค่นึกถึง คิดถึง แล้วก็คือจบ จะเป็นแบบนั้นนะคะ สุดท้าย เป็นไงล่ะคะ ก็พยายาม บางคนไปขอพรนะคะ หรือว่า อ่า พยายามแบบ ยังอยากคุยด้วยกันอยู่ ยังส่งกระแสจิต ยังนึกถึงคิดถึงเหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ อาจจะไม่ตรงทุกคนหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ๊ะ เราลืมถ่ายรูป แป๊บหนึ่งสิ ให้รู้ว่าเราใช้ไพ่สำรับนี้ โอเค ถ่ายแล้ว <laughs> โอเคค่ะ